สวัสดีค่ะวันนี้มาพับกบ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่บัตรวันนี้มาพบกับเราสองคน ดิฉันนางสาวจารุณีบรรจงดัด
และดิฉันนางสาวพัชรีพรเนตรชูค่ะ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สามค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเราจะไปทำอะไรกันไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้โครงสร้างภาษาบาลีสันสกฤต เรามาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของภาษาบาลีและสันสกฤตกันก่อนดีกว่าค่ะ ประวัติของภาษาบาลีนะคะ หลังจากที่พวกชาวอารยัน บาลีเรียกว่าอริยกะ เข้ามาตั้งถิ่นฐานในชมพูทวีป เป็นเวลานานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว วัฒนธรรมของชาวอารยันได้ผสมปนเปกับวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองเดิม และมีวิวัฒนาการทางภาษาเรียกว่าภาษามคธ ภาษามคธนี้ใช้กันในแคว้นมคธและก็แคว้นโกศลค่ะ เมื่อพระพุทธองค์ได้อุบัติขึ้นในชมพูทวีปแล้วนะคะ พระพุทธองค์ก็ได้ใช้ภาษามคธในการประกาศพระพุทธศาสนาให้เผยแพร่ออกไป ซึ่งคำสอนของพระพุทธองค์และสาวกได้บันทึกไว้เป็นหมวด ซึ่งเรียกว่าพระไตรปิฎกสามหมวด คือ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎกเดิมที่มีชื่อเรียกว่าภาษาบาลีหรือปาลิไม่ได้หมายถึงภาษา แต่หมายถึงพุทธวจนะหรือเนื้อความในพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ ในประธานุกรมบาลีอังกฤษ ในสมาคมบาลีปกรณ์ได้ให้ความหมายของบาลีไว้สองใน คือความหมายที่หนึ่งหมายถึงแถวหรือแนว ความหมายที่สองหมายถึงธรรมหรือปริยัติธรรมค่ะ ส่วนพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ ได้ให้ความหมายของคำว่าบาลี คือภาษาที่ใช้ในพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท หรือพุทธวจนะค่ะ ประวัติของภาษาสันสกฤต พวกชาวอารยันได้อพยพเข้ามาอยู่ในชมพูทวีป เป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปี และได้ใช้ภาษาไวทิกะเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร วัฒนธรรมของพวกชาวอารยันได้ผสมผสานกับวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองดั้งเดิม จึงทำให้วัฒนธรรมของชาวอารยันได้เปลี่ยนแปลงไปมาก แต่มีนักปราชญ์คนหนึ่งชื่อว่าปาณินิได้มองเห็นการไกลว่าถ้าหากปล่อยภาษาไวทิกะไว้จะทำให้ภาษานั้นวิบัติและปะปนกันไป จึงคิดที่จะแต่งหนังสือมีชื่อว่า อัสดาทยายี เป็นหนังสือไวยากรณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งเป็นตำราเล่มแรกนะคะ ที่ได้วางกฎเกณฑ์การใช้ภาษาของพวกชาวอารยันไว้อย่างถี่ถ้วน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เกิดคำว่าภาษาสันสกฤต เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันค่ะ สาเหตุที่ภาษาบาลีและสันสกฤตเข้ามาเกี่ยวข้องในภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเราได้ยืมคำภาษาบาลีและสันสกฤตเข้ามาในภาษาไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านพระพุทธศาสนา หรือการใช้ชีวิตประจำวัน จะสังเกตได้ว่ามีสาเหตุหลายประการได้แก่ หนึ่งนะคะ สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เพราะว่าคนไทยยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา และเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เราจึงจำเป็นต้องศึกษาภาษาบาลี เพราะหลักคำสอนหรือพระไตรปิฎกได้จารึกไว้โดยใช้ภาษาบาลีนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและประเพณี เพราะว่าสมัยก่อนมีการติดต่อค้าขายกันในต่างประเทศ เลยมีลัทธิทางศาสนา ซึ่งลัทธิทางศาสนาได้มาเผยแพร่โดยผ่านวัฒนธรรมประเพณี จึงทำให้ภาษาบาลีและสันสกฤตเข้ามาปะปนในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดี ก็เพราะว่าวรรณคดีชาดกมีอิทธิพลต่อวรรณคดีไทย โดยมีวรรณคดีไทยหลายเรื่องได้เค้าโครงมาจากวรรณคดีชาดกในพระพุทธศาสนา เช่น มหาชาติคำหลวง ร่ายยาว มหาเวสสันดรชาดก และกาบเหเรื่องกากีค่ะ และข้อที่สี่ สาเหตุเกี่ยวกับคำศัพท์บัญญัติ เพราะว่าศัพท์ที่ใช้ในการบัญญัตินั้นนะคะ มักจะมาจากภาษาบาลีและสันสกฤตเป็นส่วนมาก เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเรียนบาลีสันสกฤตนั้นมีประโยชน์มากมาย มากมายอย่างไรหรือมากมายเท่าไหร่ เราไปดูกันได้เลยค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ช่วยในการเขียนสะกดการัน โดยเฉพาะคำพ้องเสียง ซึ่งเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต เมื่อผู้ศึกษาได้ทราบความหมายนั้นๆแล้ว ก็สามารถเขียนสะกดคำการันได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ช่วยให้เกิดความซาบซึ้งในการศึกษาวรรณคดีไทย โดยเฉพาะวรรณคดีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และวรรณคดีไทยที่เกี่ยวข้องกับโคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน เป็นต้น สาม ช่วยให้การแต่งโคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน และสามารถบังคับครุลหุให้มีความไพเราะในด้านเสียงอีกด้วยค่ะ ช่วยให้เกิดความเข้าใจความหมายของคำศัพท์ธรรมะในพระพุทธศาสนา เช่นคำว่า ห้า ช่วยในการบัญญัติศัพท์ เพราะเรามักจะใช้คำภาษาบาลีสันสกฤตมาผสมกันแทนการใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ หก นะคะ ช่วยให้ภาษาไทยมีคำใช้มากขึ้น เพราะว่าภาษาไทยอยู่ในตระกูลคำโดด มักจะมีคำจำกัดและอยู่ในวงแคบๆ เช่นคำว่า พ่อ แม่ พี่น้อง เป็นต้นค่ะ เจ็ด นะคะ นำมาผสมกับคำไทย โดยนำคำภาษาบาลีหรือสันสกฤตมาผสมกับคำไทย โดยมาผสมด้านหน้าหรือด้านหลังคำไทยก็ได้ แปด นะคะ นำมาใช้เป็นคำราชาศัพท์ ใช้เฉพาะแก่เจ้านายหรือพระราชา ภาษาไทยจำนวนมากเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต นิยมใช้คำว่าพระนำหน้าคำเหล่านั้น เช่น เก้า นะคะ ใช้ในการตั้งชื่อและนามสกุล ราชทินนาม สถานที่หรือสิ่งของต่างๆ เช่น และข้อสุดท้ายนะคะ นำมาใช้แทนคำไทยที่ไม่สุภาพหรือหยาบคาย ตัวอย่างเช่น
ต่อมานะคะเราก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับโครงสร้างของภาษาบาลีสันสกฤตกันนะคะ ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะจัดอยู่ในภาษาตระกูล ภาษาอินโดยูโรเปียน ซึ่งภาษาในตระกูลนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงใช้คำด้วยการวิภัตติและปัจจัย เพื่อบอกชนิดของคำและหน้าที่ของคำ ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะมีหน่วยเสียงสองประเภทด้วยกันก็คือหน่วยเสียงพยัญชนะและหน่วยเสียงสระนั่นเองค่ะ เพื่อนๆรู้หรือไม่เอ่ยว่าพยัญชนะในภาษาบาลีมีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบกันนะคะ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในภาษาบาลีนะคะ มีพยัญชนะด้วยกันทั้งหมด สามสิบสาม ตัวนั่นเองค่ะ เป็นพยัญชนะวรรคจำนวน ยี่สิบห้า ตัว โดยแบ่งออกเป็น ห้า วรรค ซึ่งจะมีวรรคละ ห้า ตัว และพยัญชนะเศษวรรคอีก แปด ตัว ดังต่อไปนี้ค่ะ มีจำนวน ห้า ตัวคือ กะ ขะ คะ คะ งะ วรรคจะ มีจำนวน ห้า ตัวคือ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ วรรคตะ มีจำนวน ห้า ตัวคือ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ วรรคตะ ตอเต่า มีจำนวน ห้า ตัวคือ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ วรรคปะ มีจำนวน ห้า ตัวคือ ปะ ผะ พะ พะ มะ และเศษวรรคอีก แปด ตัวคือ ยะ ระ ละ วะ สะ หะ ละ และอัง ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ มีพยัญชนะด้วยกันทั้งหมด สามสิบห้า ตัว เพิ่มมาอีก สอง ตัวนั่นก็คือ สอศาลาและสบฤษีนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน่วยเสียงสระนะคะ ภาษาบาลีมีหน่วยเสียงสระทั้งหมด แปด ตัว ซึ่งแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้น สาม ตัว ได้แก่ สระอะ สระอิ และสระอุค่ะ ในส่วนของสระเสียงยาวนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ตัว ได้แก่ สระอา สระอี สระอู สระเอ และสระโอ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภาษาสันสกฤตมีสระเหมือนกับภาษาบาลี แปด ตัว และเพิ่มนอกเหนือจากภาษาบาลีมาอีก หก ตัว รวมเป็น สิบสี่ ตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสระเสียงสั้นจำนวน ห้า ตัว ได้แก่ สระอะ สระอิ สระอุ ฤ รือ สระเสียงยาวจำนวนอีก เก้า ตัว ได้แก่ สระอา สระอี สระอู ลึ ลือ เอ ไอ โอ และสระเอาค่ะ วิธีสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลี ข้อที่หนึ่ง สังเกตจากตัวสะกดและตัวตาม ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะท้ายคำหรือท้ายพยางค์ที่ตารางสระเพื่อทำหน้าที่กำหนดเสียงให้เป็นไปตามมาตราต่างๆ ตัวตามหมายถึงตัวที่ตามหลังตัวสะกด ตัวอย่างเช่น อัคคี พุทธ เป็นต้น คำในภาษาบาลีมีตัวตามเสมอ โดยดูได้จากพยัญชนะบาลีที่สามารถแบ่งออกเป็นดังนี้หลักสังเกตตัวสะกดและตัวตามในภาษาบาลี ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะแถวที่หนึ่ง สาม ห้า เป็นตัวสะกดได้เท่านั้น ต้องอยู่ในวรรคเดียวกัน ข้อที่สอง ถ้าพยัญชนะแถวที่หนึ่งสะกด แถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองเป็นตัวตาม ตัวอย่างเช่น สักกะ ทุกขะ สัจจะ ปัจฉิม ข้อที่สาม ถ้าพยัญชนะแถวที่สามสะกด แถวที่สามหรือแถวที่สี่เป็นตัวตาม ได้ในวรรคเดียวกัน ตัวอย่างเช่น อัคคี พยัคฆ์ วิชา พุทธ ข้อที่สี่ ถ้าพยัญชนะแถวที่ห้าสะกด วรรคเดียวกันตามได้ทั้งห้าแถว ตัวอย่างเช่น องค์ สงฆ์ สัมปทาน สัมผัส และสัมพันธ์ และข้อที่ห้า พยัญชนะบาลี ตัวสะกดตัวตามอยู่ในวรรคเดียวกันเท่านั้น จะข้ามไปวรรคอื่นไม่ได้ ที่สังเกตตัวสะกดและตัวตามภาษาบาลี ข้อที่สอง สังเกตจากพยัญชนะลจุฬา จะมีใช้ในภาษาบาลีในไทยเท่านั้น ตัวอย่างเช่น จุลา วิลา และข้อที่สาม สังเกตจากตัวตามในภาษาบาลี จะมาเป็นตัวสะกดในภาษาไทย โดยเฉพาะวรรคดชดา และวรรคอื่นๆ บางตัวจะตัดตัวสะกดออก เหลือแต่ตัวตามเมื่อนำมาใช้ในภาษาไทย ตัวอย่างเช่น ต่อมานะคะจะเป็นหัวข้อของการวิธีสังเกตภาษาสันสกฤต ข้อที่หนึ่งนะคะ พยัญชนะสันสกฤตมี สามสิบห้า ตัว คือพยัญชนะบาลี สามสิบสาม ตัว บวกอีก สอง ตัว คือ สอศาลาและสบฤษี ดังนั้นจึงสังเกตง่ายๆ ด้วยการดูจากตัวอักษร สอศาลาและสบฤษี เช่น กษัตริย์ ศึกษา เกษียณ ศีรษะค่ะ ข้อที่สองนะคะ ไม่มีหลักการสะกดแน่นอน ภาษาสันสกฤตตัวสะกดจะอยู่ข้ามวรรคกันได้ ไม่กำหนดตายตัว เช่น อักษร เกษตร ปรัชญาค่ะ ข้อที่สาม สังเกตจากสระ เนื่องจากในภาษาสันสกฤตมีสระเพิ่มมาจากภาษาบาลี หก ตัว สังเกตได้ง่ายๆ เมื่อเราเจอสระเหล่านี้ และสะกดไม่ตรงตามมาตรา จะเป็นภาษาสันสกฤต ได้แก่ ตัวอย่างเช่น ไอสวรรค์ คฤหาสน์ ไปรษณีย์ เสา ข้อที่สี่นะคะ สังเกตจากพยัญชนะควบกล้ำ ภาษาสันสกฤตมักจะมีคำควบกล้ำข้างท้าย ตัวอย่างเช่น สตรี จักร จันทร์ ข้อที่ห้า สังเกตจากคำที่มีคำว่าเคราะห์ มักจะเป็นคำภาษาสันสกฤต เช่น วิเคราะห์ อนุเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อที่หก สังเกตจากคำที่มีทอมณโฑ ตัวอย่างเช่น จุฑา กรีฑา จันทาน และมนเทียน ข้อที่เจ็ดนะคะ สังเกตจากคำที่มีรอหันอยู่ เช่น สวรรค์ บรรพต บรรณารักษ์ และทัศนะค่ะ อิทธิพลของภาษาบาลีสันสกฤตที่มีต่อภาษาไทย มีด้วยกันทั้งหมดสี่ด้าน ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง อิทธิพลในด้านการใช้ตัวสะกด เดิมภาษาไทยใช้ตัวสะกดตามพื้นฐานมาตรา แต่เมื่อเรารับภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตเข้ามาใช้ในภาษาไทย ทำให้การสะกดในภาษาไทยเปลี่ยนแปลงไป คือออกเสียงตัวสะกดตรงกัน แต่ตัวพยัญชนะที่ใช้สะกดไม่เหมือนเดิม เช่น แม่กุล มี ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดตัวอย่างเช่น วิญญาณ ประมาณ พิรุณ บาลีสันสกฤต คำที่หนึ่ง อากาศ ไทยใช้อากาศ ความหมาย ที่ว่างเปล่า ท้องฟ้า ลม คำที่สอง โชติ ไทยใช้โชติ ความหมาย ความรุ่งเรือง ความสว่าง คำที่สาม วีรติ ไทยใช้วิรัติ ความหมาย งดเว้น เลิก การงดเว้น ด้านที่สอง อิทธิพลในด้านการใช้ตัวการันต์ ภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด คำแต่ละคำมักมีพยางค์เดียว แต่ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนั้นมีหลายพยางค์ เมื่อเรารับเอาภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมาใช้ในภาษาไทย จึงจำเป็นต้องตัดพยางค์ให้สั้นลง โดยใช้เครื่องหมายกำกับพยางค์ท้ายคำที่ไม่ออกเสียงซึ่งเรียกว่าตัวการันต์ ตัวอย่างเช่น
บาลีสันสกฤต คัมภีระ ไทยใช้ คัมภีร์ ความหมาย ตำรา ลึกซึ้ง คำที่สอง สังฆะ ไทยใช้ สงฆ์ ความหมาย ภิกษุในพระพุทธศาสนา คำที่สาม สวรรคะ ไทยใช้ สวรรค์ ความหมาย โลกของเทวดา เมืองฟ้า
ด้านที่สาม อิทธิพลในด้านการใช้คำควบกล้ำ ภาษาไทยมีการใช้คำควบกล้ำน้อย แต่เมื่อเรารับภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ซึ่งมีคำควบกล้ำเป็นจำนวนมาก มาใช้ในภาษาไทย จะทำให้ภาษาไทยมีคำควบกล้ำเพิ่มมากขึ้นมากกว่าที่มีอยู่เดิม ตัวอย่างเช่น
บาลีสันสกฤต คำที่หนึ่ง นิทรา ไทยใช้ นิทรา ความหมาย การนอนหลับ คำที่สอง บาลีสันสกฤต กรีฑา ไทยใช้ กรีฑา ความหมาย กีฬาประเภทหนึ่ง แบ่งเป็นประเภทลู่และลาน คำที่สาม บาลีสันสกฤต สังคราม ไทยใช้ สงคราม ความหมาย การรบใหญ่ที่มีคนจำนวนมากต่อสู้ฆ่าฟันกัน
อิทธิพลในด้านการสร้างคำขึ้นมาใหม่ หรือคำประสม เมื่อเรารับเอาคำภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมาใช้ในภาษาไทยมากขึ้น เราได้นำเอาคำภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมาประสมกับคำไทยเดิม หรือคำไทยที่มาจากภาษาอื่น ซึ่งเราใช้อยู่แล้วโดยใช้คำไทยประกอบข้างหน้า หรือข้างหลัง ตัวอย่างคำเช่น
คำไทยบวกคำบาลีสันสกฤต ช่วงบวกบาท ไทยใช้ ช่วงบาท ความหมาย ผู้รับใช้ คำที่สอง หลัก บวกฐาน ไทยใช้ หลักฐาน ความหมาย พื้นเพมั่นคง ความมั่นคงอันเป็นพื้นที่ตั้ง คำที่สาม คนบวกจร ไทยใช้ คนจร ความหมาย คนแปลกหน้า คนที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ข้อที่หนึ่ง ความต่างในด้านการใช้สระ สระในบาลีมี แปด ตัวเท่านั้น แต่ในภาษาสันสกฤตนะคะจะมี สิบสี่ ตัว ดังนั้นภาษาสันสกฤตจึงมีมากกว่าภาษาบาลี หก ตัวนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ความต่างในการใช้พยัญชนะ พยัญชนะในภาษาสันสกฤตนะคะ มีมากกว่าพยัญชนะในภาษาบาลีสองตัว คือสอศาลาและสบฤษี ส่วนพยัญชนะสอเสือนะคะ ใช้ทั้งในบาลีและภาษาสันสกฤต ดังนั้นคำที่ภาษาบาลีใช้สอ ภาษาสันสกฤตอาจจะใช้สอศาลา สบฤษี หรือสอเสือก็ได้ค่ะ และข้อที่สาม การใช้พยัญชนะ ในภาษาบาลียังคงใช้พยัญชนะลอจุฬาอยู่ แต่ในภาษาสันสกฤตปรากฏว่ามีใช้อยู่ในคัมภีร์พระเวทเท่านั้น ปัจจุบันภาษาสันสกฤตไม่นิยมใช้แล้ว โดยจะใช้พยัญชนะอื่นแทน ลอจุฬาคือ ถอทันฐาน ลอลิง ตอบันตัก หรือนอเณรแทน ตัวอย่างเช่น
ดังตาราง ภาษาบาลี คำที่หนึ่ง กีฬา ภาษาสันสกฤต กรีฑา ไทยใช้กีฬาและกรีฑา คำที่สอง ภาษาบาลี ครุฑจะใช้ลอจุฬา ภาษาสันสกฤต ครุฑจะใช้ทอมณโฑ ไทยใช้ทอมณโฑสะกด คำที่สาม จูฬา ภาษาสันสกฤต จูฑา ไทยใช้จุฬาและจุฑา